สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิปลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ฮะ อะไรนะ ไอ้ผลเป็นเรื่องยากที่จะขุดตอม่อขึ้นมา แต่เรื่องง่ายที่แกจะขอทานว่างั้น เดี๋ยว ไอ้พลไม่มีใครหาเรื่องแก ไม่มีใครใช้อิทธิพล แกทำผิดนะคะ แต่อยากให้ทุกคนฟังให้จบนะ ขอบอกว่าฟังให้จบ พูดไปพูดมา ด่าตัวเองซะงั้น และสับสนกับคำพูดตัวเองซะงั้น อยู่กับป่า อย่าทำลายป่า แถมากแก่
พูดถึงนะครับ เรื่องประเด็นต่างๆมันเยอะมากมายนะครับ ก็มีประเด็นอยู่เรื่องนึงนะที่เห็นพูดกันวันนี้นะครับ เกี่ยวกับอะไรตอมงตอหม้ออะไรนะครับ นะ ก็ถ้ามันไม่มีอะไรทำก็ อย่าไป หาเรื่องหาราวเลยนะครับนะ มันเหมือนกับ หัวข้อที่ลุงขึ้นนั่นแหละครับ ว่า คำว่าอิทธิพลกับอันธพาลนะครับ มันต่างกันนะครับ อันนี้ก็ให้ FC ไปแยกแยะดูนะครับคุณติมออส Channel ขอบคุณครับนะ ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ลองไป พิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่ลุงนะครับได้ปฏิบัติตามคำสั่งนะครับของศาลนะครับ ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ ตามคำสั่งของศาลให้ย้ายองค์ปู่ปริจิตรนะครับ ออกจากพื้นที่นะครับ บริเวณที่เป็นข้อพิพาทกันนะครับ ลุงก็ได้ทำหน้าที่นะครับ ตามนั้นนะครับ ส่วนตอหม้อนะครับ ที่มันฝังอยู่ลึกนะครับ ที่ฝังอยู่ลึกนะครับ ใต้พื้นดินนะครับ คุณวาสนา สู้ค่ะลุงเป็นกำลังใจให้คุณให้พระคุ้มครองลุงและครอบครัวสาธุนะครับ ขอบพระคุณนะครับ นะ เสาตอหม้อที่มันฝังลงไปใต้ดินนะครับ มันลึกเกือบ6 เมตรเลยนะครับนะมันลึกเกือบ6 เมตรนะครับ แล้วก็ทำเป็น footing เนี่ยที่เป็นตัวทีนะครับ ข้างล่าง ก็จะเทริมด้วยอะไรด้วยนะครับ มันเป็น CPAC Strength 240 นะครับ พี่หนึ่งฤทัยพวกมันบ้าสู้ๆลุงกำลังใจ FC เกิน10 ล้านอ๋อขอบคุณครับพี่หนึ่งฤทัยนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะขุด footing ขึ้นมานะครับนะเพราะมันฝังอยู่ในดินนะครับเสา footing หน้า40มณฑลนะครับ แล้ว strength ที่ใช้นะครับเป็น strength 240นะครับ แข็งมากนะครับ แยกตัวใหญ่ๆเอาไม่ออกเลยนะครับ นะ อิสระพลังมด กราบสวัสดีครับลุงพลที่รักของ FC ครับผมเช่นกันครับนะพี่อิสระนะครับ ก็ ไม่รู้จะ ไปสร้างปัญหาอะไรนักหนานะครับนะ ยิ่งตอนนี้นะครับหลังจากที่คำสั่งศาลนะครับมันครบนะครับตามวาระคือ30แล้วก็ขอขยายเวลาอีก30เป็น60นะครับลุงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรในพื้นที่ได้นะครับนะ ตามหลักแล้วเราก็จะต้องเคารพนะครับในการตัดสิน ของศาลตรงนั้นนะครับ การที่ใครจะมาเล่นเรื่องตอม่อนะครับว่า ไม่ทำความสะอาดในพื้นที่นู่นนี่นั่นนะครับโอ้ยลุงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณมาลีขอบคุณครับนะครับ ที่ไหนๆนะครับมันก็มี ปัญหากันทั้งนั้นนะครับมีปัญหากันทั้งนั้นนะครับอันนี้ลุงไม่ได้เปรียบเทียบว่าที่ไหนๆนะครับ แค่พูดเปรยๆให้เห็นภาพนะครับให้เห็นภาพว่าที่อื่นๆนะครับ ที่เคยมีปัญหาแล้วถูกยึดพื้นที่คืนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับข้อพิพาทที่อื่นนะเยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่เห็นมีใครไปวุ่นวายอะไรนักหนานะครับ แต่นี่ อะไรก็ไม่รู้นะครับนะ อยู่ๆก็ มาหาเรื่องราวนะพูดนู่นนี่นั่นทำให้ลุงเกิดความคิดว่าการใช้อิทธิพลกับ การใช้คำว่าอิทธิพลกับอันธพาลเนี่ย มัน สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึงนะครับความรู้สึกนะครับความคิดของคนนะครับบางกลุ่มนะครับบางกลุ่มที่ พยายามที่จะ ทำเหมือนว่าตัวเองเป็นคนดีนะครับนะ ดูแลบ้านเมืองอย่างนั้นอย่างนี้นะช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างนั้นอย่างนี้นะ จริงๆแล้วยิ่งคุณไป วุ่นวายนะครับในพื้นที่ที่เป็นป่าสงวนอย่างนั้นนะครับป่าสงวนหรือเขตในเขตอุทยานแห่งชาติอย่างนั้นนะครับ คุณว่าเพื่อนนะเปล่านกขอบคุณครับนะครับ ยิ่งคุณไปวุ่นวายนะครับในพื้นที่ตรงนั้นนะครับนะ เพราะว่าที่แถวบ้านกกอกที่กกตูมนะหรือบริเวณอำเภอดงหลวงตำบลกกตูมแล้วกันนะครับ มันเป็นที่ที่ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องคำนึงถึงเสมอนะครับว่าเราจะไม่ไปทำลายป่านะครับไม่ไปทำลายป่าไม้นะครับเพราะเราอยู่ในกับป่านะครับ นั่นเป็นคำพูดนะครับของ <coughs> จะเรียกว่ายังไงครับ คนที่อนุญาตให้ชาวบ้านนะครับได้อยู่ในบริเวณพื้นที่อย่างนั้นนะครับต้องเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ เคยมีคำพูดนะครับที่ลุงเคยจำมาเสมอมานะครับคุณ จินดาขอบคุณครับ เป็นคำพูดที่ลุงติดปากมานะครับ ติดความรู้สึกมาว่าการที่พระองค์ท่านนะครับ ได้อนุญาตให้ชาวบ้านชาวไทยภูเขานะครับที่อยู่ใน พื้นที่ห่างไกลความเจริญนะครับในหุบเขาอย่างยกตัวอย่างเช่นบ้านกกอกนี่นะครับนะ คนเรานะครับเกิดมาบรรพบุรุษนะครับพากันอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับทั่วประเทศนะครับ พื้นที่ที่เป็นเขตอุทยานนะครับอย่างบ้านกกอกนี่นะครับ พระองค์ท่านก็จะให้ ชาวบ้านอยู่กับป่านะครับแล้วดูแลป่านะครับ แล้วดูแลป่า ไม่ทำลายป่านะครับ การอยู่กับป่านะครับอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับถามว่าทุกคนมีการตัดไม้ไหมมีนะครับ ไม่มีที่ไหนในโลกนี้ไม่มีการตัดไม้นะครับแต่การตัดไม้ตัดพอ ความจำเป็นเท่านั้น
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไม่สำนึกเลยเนาะยังไม่หยุดอีก แกทั้งอิทธิพลทั้งอันธพาล กำลังใจเกิน10คนไม่ใช่10ล้าน ไม่ให้เข้าแต่ไปขนเอาปูนปั้นออกได้ จ้าอย่าทำลายป่าแต่ตัดให้เรียบถมที่โลดฮ่าฮ่าฮ่า ขอทานเร่งทำงานสมน้ำหน้า FC รีบโอนสิรออะไร มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถโอนให้มัน เงินที่ขอทานมามันจะยัดตูดตอนตายเอาไว้ต่อรองท่านยมบาล